เป็นผี
ชิบหายแล้วกูสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม THDamned นะครับ กับด่าน
สวัสดีครับ
The Hunt Hell Asylum <laughs> ตะกี้มองไม่ทันนะครับว่าใครเป็นผีนะครับ
โอเคครับ
ตอนนี้เราก็ อ่ะ ขอเลยอย่าเลย
จอยกัน จอยเข้ามาให้หมดหมดยัง
ว่ากูแล้วมั้งเนี่ย
อ่า จอยหมดยัง
ไม่รู้ว่ะ1 2 3 4จอยหมดแล้วอ่ะ
ไปสิครับ
อ้าวเป็นคนครับ
เอาฉันเกิดคนครับฉันเกิดแล้ว
ไหนท็อปไฟดิ แสดงว่ามึงไม่ใช่ตัวนี้แล้วล่ะ
เฮ้ย นี่
ตัวไหนอะ
ใครวิ่งไปแล้วอะ
ไม่ใช่กูอะ
เนี่ย แล้ว
มึงตัวไหนหรอ
เนี่ยกูอยู่กับบาทหลวง
มา
Hello
<laughs> เห็นแล้ว <laughs> มีคนตอบด้วยเสียงคนเด็กอะ
My name is Kla นี่ให้มีชั้นด่านนี้แหละ
มึงอยู่มึงจะขึ้นบนน่ะกูลง ล่าง
เวกเวกเวก
<laughs> มึงก็บอกว่าเดี๋ยว follow me มึงลงข้างล่างหรือขึ้นข้างบนตะเกีย
ขึ้นข้างบนชั้นหนึ่ง
อ๋อแสดงว่าอยู่ชั้นเดียวกับกูแล้วล่ะ ใช่ป่าวะ
นี่ไงฐานไปฉายตาโอ้ยกุญแจ
เป็นแมรี่ห้ามส่องไฟใช่ไหมครับ
แจ
<laughs> ใช่ไหมกาย
ไม่แน่ใจให้สองเลยห้ามสองไม่รู้นะ ห้ามสองเข้าหน้าหรือให้สองเข้าหน้าไม่รู้นะครับ
<laughs>
แต่อยากปิดเกมอื่นมากเลย
หายแล้วกูอยู่คนเดียวแล้วอ่ะ เฮ้ยกูเจอบาทหลวงแล้ว
โอเคสัญญาณชัด
<laughs> สัญญาณชัด
ไม่อยากเปิดห้องนี้เลย
ครับ ไปดิไปนั่นตามบาทหลวงมา <laughs> ตามบาทหลวงบาทหลวงจะเสกไล่ผีให้เรานะครับ
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
นี่ข้างบนไม่มีอะไรว่ะ กูเพิ่งลงมาจากชั้นบนมานี่ดิกายไปไหนแล้ว
ขึ้นไปอีกปะล่ะ
นั่นไงอีนั่นเปิดได้แล้วเนี่ยที่กูอยู่กับมัน เฮ้ยไฟฉายตากบ
ฮัลโหลฮัลโหล
มึงตามึงบอดจริงใช่ไหมเนี่ยมึงไม่เห็นกุญแจเนี่ย
ไหน แป๊บหน่วง
<laughs> เปิดห้องเปิดไอ้นี่ห้องน้ำไปเลย
อุ้ยห้องน้ำด้วย
กาย
คือ
<laughs> ปิดไว้ปิดไว้เผื่อมันเกิดแล้วมันจะได้ออกไปได้ <laughs> ลงล่างไว้ไกลกูได้กุญแจละเฮ้ย กูได้กุญแจมาอันนึงเหรอลองตรวจพวกนี้กัน
ผมมีกุญแจคู่อ่ะ
เดินมากูหน่อยก็ได้นะ
กูลงมาแล้วนะ กูลงมาแล้วนะ
อ้าว ทิ้งให้กูอยู่คนเดียวอีกแล้ว
เอ้ยใคร unlock อะ
ไหนมึงไปทางไหนอะ
ลงบันไดมาเลี้ยวขวา เอ้ยบัตรหลวงมาตินไปไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ ดูดีนะเว้ยเอากุญแจอาจซ่อนอยู่ก็ได้
ทำไมมันวางเวงเหลือเกินนะ
มึงเพิ่งรู้เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
คนฝรั่งแล้ว
ผู้หญิงจีน
โอ๊ยอะไรช่องใช้เลยช่อยอะ
มึงก็ไปเคลียร์เนาะแล้วหายไปไหนแล้วล่ะ
อ้าว พูดบอกว่ารักเธอนะหายเลย
รักเธอนะมึงพูด
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
ไอ้ไก่
อยู่ไหนอะเสียงกรี๊ด
นั่นน่ะไปแล้วไปแล้วว้าไปแล้วว้าไปแล้ว
มันมามาไหมเมื่อกี้มันมาไหม
ว้าไปแล้ว เออว้า
มาถึงไหนอะ
ไปแล้วว้าไปแล้วมายืนตรงเนี้ยแล้วว้าไปแล้วยืนอยู่ตรงหน้าไอ้ผู้หญิงอะ
อุ้ย ดีแล้วกูวิ่งทัน
ขึ้น ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนกูออกตัวเลยสัตว์อย่างเงี้ย โอ้ยบัตรหลวง
โอ้เสียงกรี๊ดมาแต่ไกลเลย เพลงไม่มีเลยอะ
บัตรหลวงมาตินไปขึ้นบนเลยขึ้นบนเลยขึ้นบนเลย ตามไอ้ผู้หญิงเนี่ยไอ้ผู้หญิงมันรู้มันปิดไฟวิ่งมันปิดไฟเดินนั่นแหละ
เออ
อย่าดันกูสิ
กูกลัวนะ
กูมีกุญแจนะแต่แบบ
คืออะ เสียงไม่มาเลยอะมันกรี๊ดมาเลยอะ
พร้อมวิ่งอะพร้อมวิ่ง
เออ เออแบบให้เห็นตัวหน่อยก็ได้แหมโอ้โห
เฮ้ย ไอ้ผู้หญิงหายไปไหนล่ะ
ส่องไฟแบบว่า มาในเงามืดอะ
ว่าแม่งลงข้างล่างไปแล้วล่ะ หรือเปล่าวะลองวิ่งไปดูฝั่งเนี้ย ตาเอ๋ ตาเอ๋ ไปที่ไกล
เร็วเร็ว
ต้องมีใครอุด ต้องมีใครอุด อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งสิครับ โอ้ยไล่กู
ตายเลย
โอ้
ตายเลยสัตว์
อะไรวะ
เฮ้ย กูเกิด
เกิดแล้วเกิดแล้ว
แล้วเกิดแล้ว ตอนนี้ ไอ้กายตั้งเกิดไว้ประมาณ6หรือ5
หกหกหก นั่นใคร ไม่ใช่
กูอยู่ตรงที่ตายเลยเนี่ย
นี่อยู่ตรงบัตรหลวงมาร์ตินอ่ะ โอ้โห
มึงอยู่ตรงไหนบัตรลงมา
เปิดไฟ เปิดไฟปั๊บเต็มหน้าเลยครับ
โอ้โหกูนี่ลงไป ลงข้างหน้ามึงเลย แล้วอยู่ไหนกันเนี่ย
มันไม่ไล่คนอื่นอ่ะมันไล่กูอ่ะ
มันก็ไล่กูตายไปแล้วไงมึงไม่
เนี่ยตอนนี้อยู่รวมกันหมดแล้วกูอยู่กับสามคนละ
เฮ้ยอย่าขึ้นมาลงไปลงไปลงไป
เออลงไป
มันอยู่ข้างบนไอ้สัส
เอาอยู่ข้างบนหรือข้างล่าง
มันอยู่ข้างบนชั้นนู้นอ่ะเดี๋ยวมึงดูในคลิปดิ no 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 กูจะพูดกับมันยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยมันเป็นคนจีนเนี่ย เฮ้ย ยังไงก็เข้าไว้ก่อนแล้ววะ เปิดสิ
เปิด
เออ ปิด ปิด
อ๋อห้องนี้มาแล้ว
ปิดไว้ปิดไว้ก่อน ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างบนเมื่อกี้กูถึงวิ่งลงมานี่ไงตอนแรกกูจะวิ่งไปฝั่งโน้นนี้เจอแม่งพอดี
สมมติมันวาร์ปมาในห้องนี้ทำไง
อ้าวกูก็เปิดไปดิ ไปไหนกายมึงลองดูดิ เดี๋ยวกูแง้มให้
ดูอะไร โอ้มึงเสียสละมาก เปิดเปิดดิ บัตรหลวงมาร์ตินหืมขวางประตู โอ้ข้างหลังนี่ฮาแตกเลยนะ
<laughs> เอาสิมึงจะเปิดกูไม่ให้เปิด
ผู้หญิงนี่ยังไม่ตายอีกเหรอ
อืม เรามี5 ชีวิต
คือจะเปิดกันไหมเนี่ย คือจะเปิดกันใช่ไหมหรือไม่เปิด มันจะรอจนฐานกูหมดใช่ไหม
<laughs> ตัวตระกูลพ่อมแต่พัน ชิดในเลยเพ่ชิดในเลย
อ้าว ไอ้ตรงบันไดน่ะทางขึ้นทางลงน่ะอื้อหืออย่าให้เจอเลย
เออ ตกใจอะไรชิบหาย
เอ้ย ห้องนี้มีกุญแจ
เก็บดิมึงเก็บไว้เลย
รอรอด้วย
มึงมาขายแถวนี้เลยนะพวกทุกห้องเลยนะ
ไหนอยู่ไหนอะ ไม่ได้ ไม่ได้ อยู่ไหนอะไปไหนกันละ ซ้ายขวา
นู่นไปขวาเลยบัตรหลวงมาร์ตินมันขึ้นไปแล้ว เนี่ย ตะเกีย
นั่นไงนั่นไง ลงมาสิ ลง
โอ้ยโอ้ย
จะเปิดไฟทำไม
กูเข้าห้องแล้ว
เหี้ย
เข้าห้องแล้วกูปิดประตูปิดประตู ปิดประตู กูอยู่ห้องแอร์102อ่ะ
มึงจะส่องไฟทำไมล่ะ
มันอยู่นั่น เฮ้ยบัตรหลวงมาร์ตินเข้ามาเลย นี่เขามารับพวกเรากาย
ไหนอยู่ไหนกันอะ
บัตรหลวงมาร์ตินเขามารับพวกเราเนี่ยมึงออกมาดิ มันดักอยู่ชั้นบนน่ะนั่นน่ะบัตรหลวงมาร์ตินอีผู้หญิงหายไปเลยนะเว้ย ว่าแม่งขังตัวเองในห้องแล้วล่ะ เนี่ย
วิ่งสิรออะไรล่ะวิ่งวิ่งวิ่ง ไอ้ปาล์ม ห้องอัปเกรดห้องอัปเกรด
ส้นตีนอ่ะไม่ใช่ Evil with him
นั่งแป๊บ
อัปเกรดให้ไฟฉายส่องหน้าผีแล้วตายกัน อัปเกรดให้ไฟฉายตากบยาวขึ้นจะได้ใช้ได้นานไหนสัส
อืม ไม่อะขอวิ่งนานๆก็พอโหวิ่งนี้ก็หนีไม่ทันวิ่งเร็วเกิน
ชิบหายตะกี้กดผิดกดเลิกอัดโทษทีนะครับ อ้าวจะเข้า
อ้าว โอ้ยกูตกใจ ก็นึกว่าใครมาไอ้คนวะ มาอยู่
แสดงว่ามัน
แล้ว แสดงว่าอยู่ข้างหน้านี่เลย What
Open the door
อะไรอะไรดอดอ
Open the door <laughs> You open the door
go go go
I follow you <laughs> ไปไปเด้ไปเด้กู follow เอาเด้ เฮ้ย
เข้าไปด้วย โทรอะไรตอนนี้ อุ้ยทานไปชาตะกบ
เสียงโทรศัพท์
เสร็จ
เสียงโทรศัพท์ดังมาก
นี่แหละบรรยากาศมันเข้ามันหลอนดี
พ่อพ่ออยู่ในเทคเหรอ
เวกเวกเวก
ท็อปหาเตียงเหรอ ไปออกไปเดี๋ยวเราหลงกับมันอีก เปิดสิ
ไปไหนแล้วอะ อยู่แถวทำไมตรงบันไดเนี่ยอย่าอยู่เลย มันแหลกหรือมันอะไรมันเดิน
Fucking off
มันบอกว่าอะไรนะ
fucking off
แต่ว่า
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน มันก็เป็นคำหยาบคายชนิดหนึ่ง เฮ้ย เสียงมาแล้วว่ะกาย one two three
Holy shit
เฮียอะไรหัวเราะวะโธ่ฟักทอง
กระทืบมันกระทืบมัน
กระเตะเลยจ้ะ อุ้ยอุ้ย
มาแล้ว
โอ้ผ่านหน้ากูเลยกาย
ข้างล่างหรือข้างบน
ข้างบน ผ่านหน้ากูเลย
ปิดปิด
ปิด
ปิดสิ
แม่งแว้นผ่านหน้ากูเลยท่าน โอ้ย มือเหนียว ไอ้แม่งแว้นผ่านหน้าฟู อีผู้หญิงแม่งโดนไล่
ตายไหมไม่ตาย
ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่า
เอายังไงดีล่ะครับ
ไปดิออกไปดิแหม เราคนไทยเราต้องไฟท์
อืม พูดอย่างนั้น ฝรั่งแม่งเบกว่ามันแปลงร่างใส่เลย โอ้แล้วพอเราเล่นกว่าจะโหลด
อืม ปิดไฟอ่ะปิดไฟอ่ะ
โอ้อันนี้นี่แป๊บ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 ไม่เอาไม่เอา เอาตายแล้วเสียชีวิตแล้ว ห้องน้ำอีกแล้วเหรอ
เออมีอะไรทงขี้เต็มเลยสัตว์
อืมเออปวดขี้พอดีเลย
หัดลาดมากก็ได้นะ
อืมอันนี้ถึงกระแตกเลย บาตูซิลิสิดวงแตกแน่มึง
ว่ามึงอะไปนั่งวิวิ วิ
อะไรอะไร
ข้างนอกอะ
อะไร อะไร
ยืนเต็มหน้าเลยอะ
ปิดประตูสิ
มึงปิดสิ
กูไม่ปิดอะ ไม่เอาไฟฉายตบมันนะ
มันเข้ามาแล้วนะกาย กูเตรียมวิ่งออกเลย
ใช่เหรอ เอาดีๆเข้ามายัง
ปิดแล้วกายกูปิดประตูแล้ว ปิดประตูแล้วกายกู
โอ้ กูตกใจกูขึ้นยืนบนส้วมได้มึงคิดดูแล้วกัน
ไหนขอดูหน่อยสิ ขาถึงก็ลอยกันเลยทีเดียว
เอ้ามันอยู่ตรงไหนเนี่ย
มาดิพร้อมออกยังกูว่ามันดักอยู่หน้าประตูอะ ดีกว่า ดีกว่ามันจะว้ามาในห้องน้ำนะกายเดี๋ยวกูแง้มมึงดูนะ
เออเปิดเปิด แง้มหน้ามึงอะเนี่ย ออกมาดิ
เอ้า ไปกลัวอะไรวะ แค่ผีเนี่ย วิ่งวิ่ง เสียงวิ่งนี่วิ่งมากเลย อุ้ยอุ้ยกาย
ไอ้เหี้ยในห้องน้ำ
โอ้ย
โอ้โห
ทำอะไรไม่ถูกเลยสัตว์
โอ้
ได้ชั้นสองไอ้สัตว์ กูอยู่ชั้นไหนแล้วเนี่ย
อืม
มึงอยู่ตรงไหนกาย
ไม่รู้อะ ไอ้ตรงที่เป็นห้องไม้อะแล้วมีหน้าต่างสองบานอะ
เจอ เจอไอ้ผู้หญิงอะ อ่า key the toilet เนี่ยแหละ
พอ
ห้องเนี่ยแหละ <laughs> ห้องเนี่ยแหละ
ห้องไหนวะ
ห้องที่เราตายตะกี้ไง ปิดเลย ห้องน้ำอีกแล้วเหรอนี่
ด้าเอ๋
โอ้ยสัตว์
ใครอะ อ๋อมึงอยู่ไหนอะ
มึงอยู่ตรงอีผู้หญิงใช่ไหม
เออ
ไหนอะผู้หญิงมันไปทางไหนล่ะ เนี่ยกูอยู่ตรงอีผู้หญิงนะ
อ้าวแล้วมึงอยู่ไหนอะปาล์ม
นี่ไงไอ้สัตว์ ยืนเนี่ยแล้วนะ ในนี้หายังวะ เหี้ยตะกี้อยู่ดีมันโผล่ข้างหลังไอ้สัตว์ตกใจเลย <coughs> วันนี้เราจะมาล่าท้าผ
มาแล้วครับอยู่กันครีบคนละสี่คน แล้วนั่นใครอ่ะยืนดูอยู่นั่นอ่ะ แน่จริงก็มาสิ คิดมาเลย วิ่งสิครับอยู่ทำไม
ไม่เห็นมีเลยควย
หลอกมันเล่นเวรมันโง่
<laughs> ตัวไอ้สัส ด่ากูเลยก็ได้ถ้าอย่างเงี้ย
โอ้โหกูไปอยู่หน้าบันได
เฮ้ยนี่ ฮัลโหลฮัลโหล
อะไรวะ แป๊บนึงมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
สวัสดีจ้า
ไม่มึงอยู่ไหนกัน
มึงวิ่งกลับมาสิ ฮัลโหล
อุ้ยแหลกว่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล ว้าไปแล้วไอ้สัตว์เลย โอ้โห โอ้โห ไปแล้วกูวิ่งแล้ว
โอ้โหกูตายอีกแล้ว
ว้าไปอยู่ข้างหลังไอ้สัตว์
เนี่ยเล่นมันมากตายเลย
เพราะมัน
ชิบหายชิบหายเป็นหมูคณะ
โอเค ขอจบTHDamned เพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ อยากติดตามกด sub นะครับเอาผมปานะครับและเพื่อนผมกายนะครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ